ผมอะเคยเห็นรถคันนี้
ครับ
ขับพุ่งชนผมมาทิ้งแล้วที่บางปะหันแต่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสืบเส้นชัยเนี่ยมันจะอยู่ตรงใกล้เกิดมา
ครับ ครับ ครับ
คนเนี่ยเชื่อไหมว่าเป็นร้อยช่วงจังหวะว่าผมหันไปมองอีกทีเขาก็ตะโกนมาเลยเฮ้ยพอเฮ้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาชักปืนมาเชื่อแบบว่าคนเป็นร้อยเนี่ย พึบเดียวไม่เกินสิบวิแม่งหายหมดเลยเขาไอ้สัตว์มือเอามือจับปืนหัวง้างจะตบบอกโอ้ยพี่ใจเย็นเขาก็เขาก็ลากเขาบอกไอ้สัตว์
หายหมด
มึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยววันเนี้ยกูยิงมึงแน่เขาก็ลากเขาบอกมึงอะกวนตีนเหรอ
ครับ
ลากลงไปประมาณสักสิบกว่าเมตรอะนะเขาก็จ่อหัวเสร็จปุ๊บเขาบอกไอ้สัตว์มึงจะเอาหัวหรือจะเอาขาให้มึงเลือกเอา
ครับ อือฮึ
เราก็พุ่งตรงนะผมก็ยกมือไหว้เขานะก็บอกว่าพี่อย่าทำผมเลยพ่อแม่ผมแก่แล้ว
เออ อืม ครับ
เออเขาก็อ่ามึงอย่ามองนะมองไป
ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ผมรูแปงพาทัวร์นะครับ วันนี้ อ่า เรามาทัวร์ที่เดิมครับ อู่ สีนะครับ เอ็ม บี Paint Garage นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาใช้บริการกัน รับทำสีเรือ สีรถ ผมการันตีให้เลยนะครับ ว่าที่นี่ ทำสีดีมากนะ ลองมา มาใช้บริการดูนะครับ ก็วันนี้ เรามาอยู่กับอีกหนึ่งตำนาน อีกหนึ่งตำนานเนี่ยคือในยุค เก้าสิบ เนี่ย ผมบอกให้เลยว่า มีใครบ้างที่ไม่รู้จักเขานะ ถ้าเอ่ยชื่อนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณบอยครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่บอย
ครับ สวัสดีครับ
พี่บอยแนะนำตัวหน่อยเป็นใคร
สวัสดีครับผมชื่อบอยนะครับ
ครับ
น้องๆเรียกผมว่าบอยเชงนะครับ
ครับ ผมอยากนิดนึง พี่บอยครับ เอ่อ อยากถามว่า พี่บอยเรียนโรงเรียนอะไรครับ
ตอนมัธยมผมเรียนโรงเรียนสุกุหลาบนนท์นะครับแล้วก็พอจบม
ครับ
สามก็ไปต่อที่ <coughs> พาณิชย์พระนคร แล้วก็จังหวะว่าติดสนุกแทงสนุกไม่เข้าเรียนเลย
ครับ
<laughs> ก็โดน retire โดน retire พอ retire เสร็จปุ๊บก็มาต่อที่อาชีวศิลป์ ตอนนั้นเรียนอาชีวศิลป์รอบบ่ายนะครับแล้วก็ ไปจบที่สพน ครับ
ครับ ก็เรียนอาชีวศิลป์เนี่ย เอ่อ ผมอยาก อยาก อยาก อยากฟังเรื่องราวของ เอ่อ ตอนที่เรียนอาชีวศิลป์เป็นยังไงบ้างครับ
ของผมเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ย มันจะไปหนัก คือเราเรามาจากพาณิชย์เนี่ยมันไม่มีการตีเนี่ยแล้วเราก็ต้องมาปรับตัวพอมาปรับตัวเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่รู้ระบบไม่รู้อะไรแต่ก็พอรู้บ้างพื้นฐานว่าเฮ้ยมันมีตีกันนะมีโรงเรียนศัตรูมีอะไรบ้างในระดับเบื้องต้นแต่ว่ายังไม่เคยมามาปะทะกันแบบจะจะแต่ส่วนมากเนี่ยของผมเนี่ย เด็กศิลป์เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆว่า มันทั้งอุปกรณ์การเรียนทั้งกระดาษทั้งม้วนสีทั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลักเมาซะเยอะ มัน มันไม่เอื้ออำนวยต่อการ มันจะเป็นผู้โดนกระทำซะมากกว่า
ครับ
โดนมากกว่าได้ ฮะ
เอ่อ มีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่จำได้พอที่จะเล่า
เอ่อมีมีมีหลายเคส
ครับ
อ่าเคสหนึ่งเนี่ยตอนนั้นผมเรียนอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ก็คือยังยังปรับ ปรับจูนเรื่องการไปการไประบบแก๊งเนี่ยยังไม่ลงตัวนะฮะก็มีก็รวมกันกับเพื่อน ตอนปีหนึ่งนะไปกันสาม
ครับ
สามสี่คน นะฮะก็มีล่องไปล่องสามสองรอบบ่ายนะฮะไปคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็นั่งรถมากันสามคน สามคนคราวนี้ อ่าไม่รู้พูดได้ไหมเพื่อนคนหนึ่งนี่ก็เพียบ
ครับ ครับ
เพียบเนื้ออ่าเพียบเนื้อเลยเต็มกราฟ
พูดได้ครับ
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ก็ด็อกเตอร์เลย
ครับ
ฉีดเลยส่วนผมเนี่ยผมก็ ไม่ได้เล่นผมเมาเมาเหล้าเฉยๆ
ครับ
คราวนี้เสร็จเนี่ย ก็นั่งนั่งรถมา นั่งรถมา มาเจอโรงเรียนช่างกลโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
ตรงพระนครเหนือ เขาก็ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นมาคนเดียวเขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรเราก็ไม่ได้ไปทำเขาไม่ได้อะไรนะเขาก็เขาก็จังหวะว่าพอมาถึงบางโพพอมาถึงบางโพเนี่ยเขาก็ลงไปเจอเพื่อนเขาเจอเพื่อนเขาสามคนเขาก็มีอาการเลยก็มาแจกของลงของลับผมก็เรียกเพื่อนลงไปบอกเฮ้ยป่ะเราลงไปบวกกันเดี๋ยวสามสามวัดกันแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันมันเพียบนะมันก็เขาก็ไม่ไหวไม่ไหวเสร็จปุ๊บเราก็โอเคไม่เป็นไรก็ก็ผ่านไป
ครับ ครับ
พอหลังนั้นอีกวันหนึ่งเนี่ย อีกวันหนึ่งเราก็นั่งมารถเมล์เหมือนเดิมเนี่ยมาแก๊งเดิมเลย เราก็มา ไม่เจอไอ้คนนี้แต่มาเจอโรงเรียนไอ้โรงเรียนนี้แหละแต่ว่า
ครับ
เขาขึ้นมาสองคนขึ้นมาสองคน คนหนึ่งตัวสูงคนตัวเล็ก
ครับ
พวกผมก็เข้าไปเลยก็เอามีดไปจี้คอแล้วก็ ก็เอาเข็มขัดเอาก็แล้วก็เอาเข็มโรงเรียนเข้ามาแล้วเราก็เอาหนังสือเนี่ย
ครับ
ให้ไปฝากเพื่อนเขานะเราเราถีบเขาลงคนเดียว
ครับ
อีกคนหนึ่งก็เอาหนังสือไปฝากเพื่อนเขาให้เพื่อนเขาเอาไปเอาไปให้ที่โรงเรียน อ่าคราวนี้เสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งคราวนี้เสร็จก็เราก็นั่งรถมาเหมือนเดิมผ่านตรงโค้งตลาดเขมาโอ้โห ผมผมอยู่ประตูหน้าเพื่อนอยู่ประตูหลัง ผมก็อยู่ประตูหน้าแล้วก็มีเพื่อนอยู่ประตูหลังคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มองเอ้ยมันมีคนกดออดลงเราก็มองโอ้โหแม่งมามืดเลยเว้ยเราตอนแรกอย่างนี้วันนี้ทำไมโรงงานมันเลิกเร็วอย่างวะพอดูโอ้โหตายห่าแล้ววะไอโรงเรียนที่ว่าเพื่อนไปตบเข็มเข้ามาเนี่ย
ครับ
ปาขวดมาปาขวดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอขวดแตกเนี่ยรถเมล์ทำท่าจะจอด ก็ไม่จอดแล้วก็พวกเขาก็เอามีดมาฟันผมก็กันประตูหน้าเพื่อนก็กันประตูหลังคนก็เลยไม่ได้ลงจังหวะว่าพอรถตีโค้งพอตีโค้งเสร็จปุ๊บดันมีสามสามตามมาอีกคัน มันก็แห่ขึ้นสามสามหมดเลยตามมาไล่บี้สามสองผมเนี่ย
ครับ
ผมก็วิ่งไปบอกคนขับก็บอกว่าให้ปิดประตูแล้วก็ขอร้องว่าเนี่ยให้ขับฝ่าไฟแดงไปแล้วก็จากตรงนั้นอ่ะมันก็ประมาณ สี่ห้าไฟแดงมันก็ถึงสี่ย่านพอเราถึงสี่ย่านแล้วก็ก็รอดก็รอดก็ก็ก็เฉียดดีงั้น
ครับ
ครับ
เอ่อ นอกจากเหตุการณ์นั้นน่ะ มีเหตุการณ์ปะทะกับอินบ้างไหม
ปะทะกับอินผมตอนตอนผมเรียนรอบบ่ายเนี่ยมีอินเคยมาปิดเคยมาปิดแล้วคราวเนี้ยเขาก็
ครับ
ตอนนั้นอินผมจำได้ผมเรียนอยู่ผมเรียนอยู่แล้วก็อินมาปิดมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวหน้าประตูเนี่ยมาประมาณสิบกว่าคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
มาเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มาตีรถตีอะไรคราวนี้เสร็จแล้วก็รวมกันแล้วก็ลงไป พอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ มันจะมีตอนนั้นรู้สึกจะด้านหลังโรงเรียนกำลังก่อสร้างอยู่ก็จะมีชุดหนึ่งวนไปด้านหลัง
ครับ
ชุดหนึ่งก็ออกไปด้านหน้าแล้วก็อินเนี่ยจะแตกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ออกไปทางแยกสี่ย่านอีกกลุ่มก็วิ่งไปหนีไปทางท่าน้ำ แล้วก็แล้วก็ไปไล่กันน่ะไล่กันแล้วก็ ก็นั่นนะประมาณนั้นนะ
ครับ
เท่าที่จำความได้
ก็จริงๆรู้สึกว่าอินจะไปสองครั้งมั้ง
ไปสองครั้งไปสองครั้งครับ
ไปสองครั้ง
ไอ้ครั้งครั้งครั้งนั้นรู้สึกว่า
แล้ว
ไปเอาป้ายเข้ามาก่อนหรือยังไงเนี่ยแล้วก็มา
ครับ
อ่านั่นนะ
ก็จะเป็นอ่ามีมีชุดของบิลลี่
ครับ
บิลลี่สามสองเขาก็ก็ก็ไปไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเหมือนกันบิลลี่
ครับ
แล้วหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นแล้ว ได้เรียนต่อไหม
อ๋อผมผมเรียนมาถึงปีสามเทอมหนึ่งแล้วนี้เสร็จจังหวะว่ามี
อ่าฮะ
ไม่เข้าใจกับอาจารย์นิดหน่อย ผมก็เลยว่า โอนเกรด ผมก็ออกเลยออก ไปเข้าสพน ไปเข้าสพนแต่ผมไปเรียนรอบค่ำไปเรียนรอบค่ำแต่แต่ก่อนนั้นนะมันมีช็อตหนึ่งตอนปีสอง
อ่าครับ ครับ
ผมนั่งคือพอปีสองเนี่ยผมไม่ได้กลับแก๊งแล้ว
ครับ
มันมีเหตุที่ว่าผมไม่ได้กลับแก๊งผมก็ กระจายไปกลับ สายนั่นมั่งสายนี่มั่งอะไรเงี้ยฮะคราวเนี้ย ผมนั่งหกหก ผมจะนั่งหกหกมาลงแถวธุรกิจแล้วก็นั่งวินมอไซค์มาต่อตรงแจ้งวัฒนะคราวเนี้ย
ครับ
ผมนั่งหกหกผมมาเจอมาเจอเทคโนประชาชื่น
ครับ
โอ้ผมเห็นว่าแหมมันเท่จริง
ครับ
นั่งมาแบบโอ้โหแบบ แล้วผมอยากเข้าอยากเข้าคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็มาบอกอาบอกว่าเนี่ย จะย้ายโรงเรียนตอนนั้นผมเรียนปีสองนะ
ครับ
ก็ก็ชวนอามาชวนอามามาถึงปุ๊บ ก็ มารออาจารย์อาจารย์อาจารย์วัฒนา
ครับ
ช่วงระหว่างนั้นก็นั่งรออยู่หน้าห้องรออาจารย์ใหญ่มันก็มีเด็กเด็กขาสั้นนะฮะเขาก็เดินมาก็เขาก็คุยกันผมก็นั่งอยู่กับอาผมเขาก็คุยกันสามคนคุยกันเจี้ยวแล้วเฮ้ยสัตว์มึงอย่าไปเล่นเลยมีดเล่นต้องเล่นปืนนี่เนี่ยเขาหยิบลูกอาผมก็มองหน้าก็บอกมึงแน่ใจจะเรียนโรงเรียนนี้
ครับ
<laughs> เออมึงแน่ใจจะเรียนโรงเรียนนี้หลุแล้วมาเนี่ยโอ้โหขนหน้าแข้งแม่งเริ่มเลยหนวดนี่โอ้โหแม่งแก่งอมกว่าผมตอนนั้นน่ะผมแล้วแล้วปรากฏว่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่เขาก็เรียกเขาไปคุยเขาก็ถามว่ามาจากที่ไหนผมบอกว่ามาจากอาชีวศิลป์คราวนี้เสร็จเขาก็บอกว่าเขาไม่รับเขาไม่รับคือไม่ใช่ว่าที่ไม่รับเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่ดีหรือว่า
ครับ ครับ
เราเลวหรือเราเขาบอกว่าดูเรียบร้อยไป
ครับ
เขากลัวว่าเดี๋ยวจะเรียนไม่ได้
ครับ
ให้กลับไปเรียนที่เดิมมันไม่มีเหตุอะไรที่ว่าจะจำเป็นจะต้องมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไม่ได้ย้าย
ครับ
จนสุดท้ายพอปีสามแล้วก็ย้ายไปเรียนสพนรอบค่ำไปเรียนเก็บเทอมเดียว
ครับ
นั่นนะครับ
แล้วเรียนสพนมีบิวมีอะไรมั้งไหม
โอ้ไม่มีเลย
ไม่มีก็คือปีสามแล้วจะจบแล้ว
ไม่มีเลยเพราะว่าใช่ครับใช่ครับเราก็พิ้วอย่างเดียว
ครับ
ครับ
หลังจากจบณตรงนั้นแล้วแล้วเอ่อไปทำอะไรต่อครับ
ผมก็ มาเรียนเนี่ยก็มาเรียนธุรกิจเรียนอะไรก็เราก็ไม่จบก็มาติดสนุกอยู่ตามโต๊ะตามอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาจับพลัดจับผลูเนี่ยก็คือมาเล่นมาเล่นรถซิ่งเนี่ยมาเล่นรถซิ่ง
ครับ
ตอนประมาณนักปีสี่หก สี่หกเนี่ยก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยเราก็
ครับ
แต่มันเริ่มจากตอนมหาลัยก่อนตอนมหาลัยเนี่ยประมาณนักปีสามแปด
ครับ
สามเก้าเนี่ยนะมันจะมีอัดหน้าเซนต์จอห์นเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนมันจะมีอัดรถหน้าเซนต์จอห์นหน้าวิภาเนี่ยนะ
ครับ
เราก็ยังไม่มีตังค์แล้วก็ไปดูอาศัยไปแจมกับเพื่อนลงขันกันนั่งรถไปดูไปปีนรั้วดูดูเขาอัดรถอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหชอบมันมันสนุกมันตื่นเต้นเราก็อยากมีรถอยากอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งประมาณนักมาเริ่มซื้อรถประมาณปีสี่ห้าสี่หกแต่ว่าปีสี่หกเนี่ยมันเราก็ไปอัดไปอัดเรามีรถเราก็ไปอัดตามเกษตรตัดใหม่ตามวิภาวดีตามแจ้งวัฒนะเนี่ยแต่ว่ามันจุดหักเหเนี่ยมันเริ่มจากว่าผมไปดูแข่งรถ
ครับ
Souped Up ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยครั้งแรกที่เขาจัดที่สนามสหพัฒน์
ครับ
นะครับคราวนี้ผมไปดูแล้วมันมีมีคนจัดเขามีจัดเชงอยู่แล้วคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อเอกหัวทองชื่อเอกหัวทองคราวนี้เขาจัดเนี่ยรถคันที่ผมไปเนี่ยชื่อเด่น
ครับ
ชื่อเด่นเขาไปเสร็จปุ๊บเขาเอารถไปแข่งเอารถไปแข่งผมก็ฝากเขาแทงฝากเขาแทงไปพันหนึ่งฝากแทงไปพันหนึ่งได้มาพันแปดคือเขาชนะนะ
ครับ
โดนหักค่าน้ำไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมเฮ้ยแม่งแล้วก็คิดในใจว่าแม่งหักเยอะเว้ยมันหักเยอะเกินไปเราก็แม่งและอย่างมันผมดูว่ามันมันมันเป็นอะไรที่ว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ก็เลยคุยกับเด่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเรามาจัดแถวนี้ดีกว่าเว้ยเรามาจัดแถวบางบัวทองแถวอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ไปไปไปแข่งเนี่ยคือเส้นบายพาสนะฮะเส้นบายพาสคราวนี้เสร็จปุ๊บก็มาจัดก็เลยก็เลยตอนแรกก็เรียกก็เลยมารวมกันกับเด่นเนี่ยมาจัดที่เส้นบางบัวทองเส้นสามโคกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ก็คือ ก็คือ ก็เลยกลายเป็นที่มาของ
เนี่ยแหละครับฉายาผมเนี่ยบอยเชงเนี่ยครับ
นะครับบอย บอยเชงใช่ไหมครับ
มาจากเชงรถ
ก็คือผมอยากรู้ว่าในการจัดแต่ละครั้งเนี่ย มีวิธีการยังไง
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นงี้ตอนประมาณปีสี่หกเนี่ย
ครับ
ตอนหน้าสนาม เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยมันปิด
ครับ ครับ
มันไม่มีสนามแข่ง
ครับ
คลองห้าไม่มีราชบุรีไม่มีไม่มีอะไรเลยแล้วมันมันวัยรุ่นเนี่ยมันก็เหมือนกับมันอัดอั้นนะนะมันก็อยากจะระบายทำรถมาเนี่ยจากมันก็อยากจะระบายแล้วก็มันไม่มีเวลาไม่มีสนามเนี่ยก็อย่างสมมุติว่าผมก็นัดมาผมก็บอกสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มี
ครับ
Facebook
ครับ
ไม่มี Facebook มือถือเนี่ย
ครับ
ยังเป็นมือถือรุ่นไอ้เออเกมงูอ่ะ
รุ่นเก่า รุ่นเก่าครับ
เกมงูแล้วก็อาศัยก็โทรบอกคืนนี้เจอที่นี่นะคืนนี้เจอที่นี่อ่ามาปุ๊บอ่าอย่างสมมติพี่หนึ่งมีรถ
ครับ
อ่ายังโอ้มีรถ
ครับ
อยากมาแข่งกันอ่าพี่หนึ่งวาง J โอวาง เอส อาร์
ครับ
เราก็ดูจากความน่าจะเป็นว่าเฮ้ยถ้าคู่นี้เนี่ยเครื่อง เอส อาร์ เนี่ยกับ J มาวิ่งกันเนี่ย
อือฮึ
ดูซีซีดูจากของแต่ง
ครับ
ดูยางดูคนขับดูอู่รถที่ทำความน่าจะเป็นมันจะต้องต่อกันเท่าไหร่
ครับ
เราก็อาศัยว่าเราเป็นคนชอบเล่นการพนัน
ครับ
เราก็ดูเฮ้ยถ้าแม่งวิ่งกันแต้มนี้ท่านี้
ครับ
มันน่าจะสนุก
ครับ
อะไรที่ว่าเราอยากเล่นเนี่ยแล้วแม่งแทงยากเนี่ย
ครับ
เวลาเราจัดเนี่ยเวลาเวลามีคนมาแทงเขาโหพี่แม่งแทงยากกว่าคู่นี้เออมันมีความสุขมันมันเออมันมันตื่นเต้น
ครับ คือกินกันยาก
ใช่แล้วมันไม่รู้จะแทงข้างไหนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เออเราได้ยินแล้วมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าสมมติจัดปุ๊บเนี่ยแล้วแม่งคนแม่งแห่ไปออแทงอยู่ข้างเดียวเนี่ย
กินกันยาก ครับ อือฮึ
มันไม่มัน
ครับ
มวยมันไม่สนุกอ่ะมันมันมันนั่นนะฮะประมาณนั้น
ก็ เอ่อ ที่ผมฟังตอนแรกนะ ตอนที่ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย คือมันมาก คือสมัยก่อนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าคนที่แข่งรถเนี่ย อ่า ที่ชอบแข่งรถอ่ะ ก็จะรู้ดีสนามแข่งจะมี มีไม่กี่สนาม ผมอยากจะฟังแบบสนามที่แบบเดือดๆอ่ะ
โอ้ตอนตอนยุคผมเนี่ย
ฮะ
มันเป็น เอ็ม เอ็ม ซี นะ
ครับ
เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็มอไซค์มันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านอ่ะ
อ่ะครับ
มันไม่ได้เป็นสนามมาตรฐานสากลนะแล้วมันมีเหตุคนเสียชีวิตเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็มันก็ปิดตัวไป
ครับ
ปิดตัวไปตอนนั้นที่ผมจัดในคลองห้ายังไม่สร้างนะ
ครับ
คลองห้าไม่สร้างก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นช่วงแบบสุญญากาศอยู่ประมาณสองปี
ครับ
สี่หกสี่เจ็ดเนี่ยสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยไม่มีสนามเลย
ครับ
ไม่มีสนามเลยแล้วจังหวะว่าพอผมเข้ามาเนี่ยมามาทำตรงเนี้ยพอบอกปากต่อปากเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะผมจัดเนี่ยอาทิตย์ละสามวันอังคารพฤหัสอาทิตย์คืนหนึ่งเนี่ยนะผมจัดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เนี่ยคืนละสามคู่ห้าคู่เจ็ดคู่แข่งกันตั้งแต่เที่ยงคืนยันเจ็ดโมงเช้า
อื้อฮือ
แล้วเดิมพันอย่างเดียวนะ
ผม ผมอยากรู้นิดนึง เอ่อ คุณปิดถนนเลยเหรอ
ปิดถนนเลย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่มาดูเหรอ
เอาแล้วก็หนีเลย
อ๋อ มีวิธีการยังไง ยัง
เรานัดรวมที่หนึ่ง
ครับ
สมมติว่า
เอายกตัวอย่าง
ไม่แต่ว่าตอนประมาณปีสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยความเจริญของแถบชานเมืองเนี่ยมันยังอามันยังไม่เหมือนกับปัจจุบัน
ครับ มันไม่มี ใช่ครับ
บางบัวทองสามโคก
ครับ
บางปะหันหรือแม้กระทั่งสุพรรณหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ความเจริญมันยังลดลามันยังไม่เยอะมันจะเป็นท้องไร่ท้องนาคราวนี้อ่าพอเวลาเรานัดมารวมเนี่ยตำรวจก็ยังยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรือบางทีเขามาตรวจหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ปั๊มเราไปรวมเนี่ยเราซื้อของกินปั๊มกับชอบเราไปเติมน้ำมันเนี่ยมีรายได้เข้าปั๊มปั๊มก็ไม่ค่อยร้องเรียน
ครับ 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 ครับ
รวมอย่างสมมติเราไปรวมนนท์ไปแข่งอยุธยา
ครับ อ๋อ
เราต้องข้ามจังหวัดไปเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ารวมนนท์มาแข่งนนท์เนี่ยเขาก็มาตรวจสอบบริเวณพื้นที่นั้นมันก็สุดท้ายก็ไม่ได้แข่งกันอยู่ดี
ครับ
นั่นนะครับ
แล้ววิธี วิ วิธีการแต่งรถของแต่ละคนเนี่ย เรารู้ไหมว่ารถคันนี้แต่งอะไร
ก็พอรู้บ้างพอรู้บ้างคร่าวๆว่ามีเครื่องอันนี้เครื่อง
พอรู้บ้าง
เจ สอง เจ เทอร์โบอะไร S อง เอส อาร์
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูในคลิปอะ ในคลิปอะ แบบ คือปิดถนนยาวเลย
ครับ
ใช้ใช้เวลาการแข่งเนี่ยประมาณกี่กี่กี่เมตรกิโล
ระยะเนี่ยสี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยเมตรโดยประมาณคร่าวๆนะสี่ร้อยเมตรแต่ว่ามันก็
ครับ
ก็คือประมาณสี่ร้อยอ่ะแต่ว่าบางเส้นเนี่ยก็ประมาณสามร้อยแปดสิบ บางเส้นสามร้อยแปดสิบ
อือฮึระหว่างแข่งอ่ะมีอุบัติเหตุบ้างไหม
ที่เคยจัดนะเหรอ
ครับ
ไม่เคยนะ
แบบไปชนคนดูคนอะไรเงี้ย
ผม โชคดีมากไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
อือฮึ
ไม่มี
ก็ถือถือ
โชคดีเพราะว่าเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะกั้นเลยว่า
ครับ
แยกเลยว่าเลนคนดูอยู่ฝั่งนึง
ครับ
เลนเลนรถแข่งเนี่ยก็อยู่แต่ถ้าเกิดว่าอย่างสมมติเนี่ยมันเป็นธรรมชาติโดยรู้กันเลยว่าถ้าเลนรถแข่งเนี่ยคือคนดูเนี่ยก็ต้องอยู่แบบว่า ringside สุดๆเลย
ครับ
นะฮะเพราะไม่งั้นมันแข่งไม่ได้
ก็คือเราจับเดิมพันด้วย
ครับ
เราจับเดิมพันด้วยเราจับตัวเอ่อการแข่งขันด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วผมถามนิดนึงอะอย่างเราถือเงินเนี่ยเราไม่กลัว
ก็มันก็มีมีเหมือนกันนะมีโดนมีมีมาปล้นเหมือนกันนะ
มีมาปล้นด้วยเหรอ
มีมาปล้นมีมาปล้น
ไหนเล่าให้เล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิเป็นยังไง
ก็ อ่าเดี๋ยวนะ คือ วันนั้นผมจัด ผมจัดที่เอสโซเกือกม้า
ครับ
เอสโซเกือกม้าคือตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่น
ครับ
เป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นคราวเนี้ย ผมอะเคยเห็นรถคันเนี้ย
ครับ
ขับพุ่งชนผมมาทิ้งแล้วที่บางปะหันแต่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสืบ
ครับ ครับ ครับ
ผมนึกว่าเป็นพวกชุดนอก
ครับ
จะมาล่อผม คราวเนี้ย ผมก็กระโดดหนีครั้งนั้นนะผมกระโดดหนีแล้วขึ้นรถทัน
ครับ
คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย วันนั้นนะผมนัด ผมนัดแข่ง ผมนัดแข่งและกำลังเก็บตังค์ในปั๊มปรากฏว่าผมเห็นรถคันนี้ขับผ่านหน้าปั๊ม ผมยังบอกลูกน้องผมเลยว่าเนี่ยดูรถคันนี้ให้ดีนะเนี่ยไอ้คันนี้คือคันที่เคยวิ่งชนเนี่ยขับชนมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ยังคิดอยู่ว่าตำรวจมันจะข้ามเส้นมาได้ไงเพราะตรงนั้นมันอยุธยา
ครับ
วันนี้มาแข่งที่ที่นนท์ที่ปทุมมันมันคนละท้องที่กัน อ่าคราวนี้ ก็ปรากฏว่าก็ไปแข่ง พอไปแข่ง ตัวผมให้ลูกน้องปล่อยเส้นปล่อยต้นเส้นตัวผมมาอยู่ปลายเส้นอยู่เส้นชัยเราเป็นคนคอยดูว่าคันไหนจะเข้า
ครับ ครับ
นะคราวนี้เงินน่ะเก็บไว้ที่ผม แล้วก็ด้วยความโชคดีวันนั้นผมเอาเงินน่ะซ่อนไว้ในรถซ่อนไว้ในรถคราวนี้เสร็จมันมีจังหวะมันมีก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายเนี่ย มันมีรุ่นน้องชื่อบังฮัต
ครับ
บังฮัตนากาวกะนะก็ฝากแทงมาสองหมื่นผมกำลังจะขับรถออกไปเนี่ย
ครับ
บังฮัตบอกพี่ เนี่ยสองหมื่นก็ผมก็สองหมื่นยัดไว้ในกระเป๋า
ครับ
ผมก็ขับไปไปจอด คราวนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงเกือกม้าเส้นชัยเนี่ยมันจะอยู่ตรงใกล้เกือกม้า
ครับ
คนเนี่ยเชื่อไหมว่าเป็นร้อย เป็นร้อยคนยืนดูเนี่ยเป็นร้อยก่อนหน้าผมเนี่ยคนที่ยืนหน้าผมเนี่ยใส่ทองเนี่ยประมาณต้องมียี่สิบบาทแหวนเพชรเนี่ยเต็มไปหมดเลยพกเงินเนี่ยที่เป็นแสนนะ
ครับ ครับ
อ่ะขออนุญาตเอ่ยนามเลยคือพี่เชษฐ์
ครับ
คนเนี่ยเต็มไปหมดเลย คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยกำลังจะปล่อย กำลังจะปล่อย ปรากฏว่ารถคันนี้ ขับผ่านมาขับผ่านมาผมมองเฮ้ย แวบหนึ่งคิดเฮ้ยเฮียคันนี้นี่หว่าคันที่ว่าขับพุ่งชนเรา
ครับ
ผมยังเฮ้ย เอะใจแล้วผมก็มองตามไปเขาก็ไปจอดเลย จอดอยู่หน้ารถผมนะ
ครับ
จอดอยู่หน้ารถผมคราวนี้เสร็จเขาเปิดประตูลงมาเปิดประตูลงมาสี่คน สี่คนใส่ชุดทหารใส่ชุดทหารพับแขนแล้วก็มีเด็กวัยรุ่นสองคน
ครับ
คนโตสองคนแล้วเขาลงมาจากรถแล้วก็กระจายเดินกระจายเดินเลยนะไม่ไม่ไม่รวมกัน
ครับ ไม่รวม
อ่าขึ้นมาปีนขึ้นมาบนเกือกม้าสองคนแล้วก็แล้วอีกคนเดินข้างล่างมั้งแล้วก็ปีนขึ้นมาตอนหลังผมก็หันไปมองมองก็ถามว่าเฮ้ยพวกใครวะ พวกใครใครรู้จักมั่งก็มองผมก็มองจากมองจากหลายๆคนดูปฏิกิริยาก่อน
ครับ
สังเกตดูมันจะมีอยู่คนมันก็ เลิกลักเลิกลักแบบว่าล็อกแรกหน่อยคราวนี้ก็มองถามก็เดินเดินเดิน ช่วงจังหวะว่าผมหันไปมองอีกทีเขาก็ตะโกนมาเลยเฮ้ย เฮ้ย พอเฮ้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาชักปืนมาเชื่อแบบว่าคนเป็นร้อยเนี่ย พึบเดียวไม่เกินสิบวิแม่งหายหมดเลย
หายหมด
วิ่งกันตีนแตกแม่งตีนแตกจริงๆแล้วแม่งเหมือนกับเขารู้ว่าเขาล็อกเป้าไว้แล้วว่าจะต้องเป็นเราแม่งเข้ามาถึงปุ๊บปืนจ่อเอาสันปืนตีทุบปึ๊ก
อะฮะ อาครับ
แล้วมาล้อมเลย
อือฮึ
ล้อมเสร็จแล้วก็ลากลากไปที่ตอม่อ
ครับ
ลากคือมืออาชีพเลยเขามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ที่เหลือยืนเอาปืน
ครับ
คุมเชิง ไอ้ที่แม่งเป็นร้อยแม่งวิ่งขึ้นรถเนี่ยพึบเดียวเลยนะแม่งขับออกแบบมองแบบเรายืนยังมองแบบคือมันมองแบบช่วยอะไรไม่ได้อะเนี่ยนะแล้วก็ตอนแต่ตอนแรกอะผมนึกว่าตำรวจ
ครับ ครับ
ใจยังคิดว่าเฮ้ยแม่งสืบแน่แล้วก็ก็ปืนสายปืนสายเลยนะใครแบบว่าขับผ่านใครมีปฏิกิริยาหรืออะไรเงี้ยทุกคนแม่งขับหนีหมดขับหนีหมด มีรุ่นน้องอยู่คัน คิดว่าแจ๊สเนี่ยแจ๊สจีอีเนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่านั่งได้ประมาณกี่คน
แจ๊สก็นั่งได้ประมาณ สี่ คน
อันนี้สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ด คน <chuckles>
สิบเอ็ดคนแม่งอัดกันอ่ะผมยังยืนผมเนี่ยโดนปืนผมยังมองไอ้เชี่ยแม่งบอกไอ้ฝังมึงเยอะไปหน่อยฝาท้ายแม่งปิดไม่ได้อะโอ้โหแม่งอัดกันขึ้นไปอ่ะด้วยความตื่นเต้นอะนะคนเราอะนะแล้วก็ขับผ่านไปขับผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า ผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นตำรวจเขาก็เอาปืนนะนะปืนมาจ่อผมก็บอกว่าพี่
ครับ
ผมก็ผมเอามือจับปืนเขานะผมก็บอกพี่ผมไม่ใช่ผู้ร้ายฆ่าคนตายไม่ใช่พ่อค้ายาพี่ไม่ต้องเอาปืนจ่อผมหรอก
ครับ
ผมเอามือจับปุ๊บเย็นว่าบเขาไอ้สัตว์มือเอามือจับปืนหัวง้างจะตบบอกโอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับแล้วผมไม่เอะใจไม่เอะใจเขาบอกไอ้บอย ตังมึงอยู่ไหน
อืม
บอกเฮ้ยพี่ตังอะไรผมไม่รู้เรื่องบอกไอ้สัตว์กูรู้มึงอะแข่งรถเอาตังมึงอะมาและอีกคนมามันล้วง มันล้วงกระเป๋า ล้วงเสร็จปุ๊บ เนี่ยผมผมบอกว่ารอดตายเพราะไอ้เงินสองหมื่นนะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นผมไม่มีเงินติดตัวเลยนะ
อะฮะ
ผมเละแน่นอน
อือฮึ
เขาก็ล้วงล้วงไปเสร็จ แล้วผมมาเอะใจตรงว่าไอ้เฮียแม่งปืนไอ้แม่งโจรแน่เพราะว่าแม่งเอาบุหรี่เอาไฟแช็ก
ครับ
เอาหมดทุกอย่างเลยนะ
ครับ
เอาหมดทุกอย่างย้ำว่าหมดทุกอย่างเลยนะบุหรี่ไฟแช็กเอาไปหมดเลยนะ
ครับ
คราวนี้เสร็จปุ๊บเอาไป แต่กุญแจรถไม่ได้เอาเขาก็เขาก็ลากเขาบอกไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยววันเนี้ยกูยิงมึงแน่เขาก็ลากเขาบอกมึงอะกวนตีนเหรอ
ครับ
ได้ข่าวว่ากวนตีนนะเขาว่าอย่างนี้นะเขาก็ลากผมจากตอหม้อนะ
ครับ ครับ
ลากจากตอหม้อ เดินเดินผ่านหน้ารถผมตัวผมเองอะนะ
ครับ
ลากลงไปป่าหญ้า
อือฮึ
ลากลงไปป่าหญ้าคราวเนี้ย แต่เขาก็ดีนะ เขาก็วันนั้นผมห้อยจตุคามองค์พ่อจตุคาม
ครับ
ผมก็บอกพี่ผมนึกอะไรไม่รู้บอกพี่ ผมขอพระคืนได้ไหมพระพ่อผม เขาก็มองหน้า ไอ้สัตว์นะเขาก็ก็คืนมานะเออก็เออเขาก็เขาก็ดีนะ
คือ ครับ
เขาก็ ลากลงไปประมาณสักสิบกว่าเมตรอะนะเขาก็จ่อหัวเสร็จปุ๊บเขาบอกไอ้สัตว์
ครับ
มึงจะเอาหัวหรือจะเอาขา
อือฮึ
ให้มึงเลือกเอา เราก็พุ่งตรงนะผมก็ยกมือไหว้เขานะก็บอกว่าพี่อย่าทำผมเลยพ่อแม่มันแก่แล้ว
อา อืม ครับ
เออเขาก็อ่ามึงอย่ามองนะมองไป มองไปเขาก็ค่อยๆถอยฉากขึ้นรถแล้วก็ขับไป พอคราวเนี้ยหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ผมก็ว่าผมจะไม่จัดละ
ครับ
จะเลิกจัด และจังหวะว่า มีพระองค์หนึ่งเขาก็บวชอยู่ บวชอยู่เขาก็โทรมาหาเขาก็ทำรถเขาบอกว่าโยมบอย อ่าได้ข่าวจะเลิกจัดรถแล้วเหรอบอกผมก็บอกว่าพระหลวงพี่ผมจัดไม่ไหวหรอกความรับผิดชอบมันสูง ผมได้ค่าน้ำไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามารับผิดชอบหน้าเสื่อเนี่ยมันมันหลายแสนมันหนักมันหนักเกินไป
ครับ
เขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระคุยกับพี่เขาให้เนี่ยไม่ให้มากวนเนี่ยโยมบอยจะจัดต่อไหม เขาบอกว่าผมก็บอกผมไม่รับปากนะ แล้วพระจะไปรู้จักเขาได้ไง
อะฮะ
อ่า เขาบอกอ่าเอางี้แล้วกันเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้คุยแล้วพี่เขาก็พูดมาเราฟังเสียงเขาก็จำได้แล้วโอ้โหเสียงก็
อือฮึ
เสียงนี่แม่งกังวานอยู่ในหัวเลยเสียงเขาเนี่ยแล้วเขาก็
ครับ
แต่รายละเอียดเราไม่ต้องเล่าต่อว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เล่าคร่าวๆประมาณนั้น
ครับ
ก็นั่นนะ ก็
ก็เลย ก็เลยกลับมาจัดต่อ
หลังนั้นก็กลับมาจัดต่อแล้วเขาก็มาเขาก็มาหลังจากนั้นเขาก็มาดูเขาเป็นผู้ชมที่ดีเขาบอกว่านี่จัดไปเลยจัดไปเลยเขาไม่มากวนแล้วเขาก็มาเป็นผู้ชมที่ดีแต่ก่อนหน้านั้นเขามาเขาก็ยิงปืนเล่นปังปังรถจะแข่งเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
พอรถจะปล่อยเนี่ยก่อนที่ว่าเขาจะปล้นเนี่ยนะรถจะแข่งบางทีก็มาก็ยิงตุ้ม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 บางทีเนี่ยมันมันมัน มันก็มีผลนะ
ใช่ ๆ
อ่ามันมันก็เพราะคนที่มามันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครยิงกันว่าแต่ละคนมันก็มีแผลมีอะไรมันก็เกเรกันทั้งนั้นนะ
ก็คือวัยรุ่นน่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนวัยรุ่นยุค
ครับ
เก้าศูนย์ เนี่ย อ่า ถ้าบอกมีการแข่งรถเนี่ยรู้เลย
ครับ
ว่าตรงไหน ๆ จะนัดกัน นัดกันล่วงหน้า
ครับ
แล้ว อ่า ผมถามนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าในกรณีเราจัดตามท้องถนนเนี่ย กับ เอ่อ เราจัดในสนาม
ครับ
มันแตกต่างกันไหม?
แตกต่าง
แตกต่างกันคืออันไหนมันอันตรายกว่ากัน?
แตกต่าง คือเอาถ้าเรื่องอันตรายอ่ะจัดที่ไหนก็อันตรายถ้ามันจะเกิดนะ
ครับ ครับ ใช่
ในสนามก็มีอุบัติเหตุ
ใช่
ข้างนอกก็มีแต่ว่าที่ผมจัดเนี่ยยังไม่เคยมีนะอ๋อมีอยู่ครั้งหนึ่งแค่หมุนลงเกาะกลางหมุนลงเกาะกลางแต่ว่าไม่มีไปเกี่ยวโดนคนเกี่ยวโดนอะไร
ครับ อ๋อ
เอ่อถามว่าความมันเนี่ยเอาความมันนะนะถ้าแบบว่าไม่ได้ว่าโลกสวยนะ
ครับ
ถนนมันกว่าเอาแบบว่าพูดตรงนะแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันผิดกฎหมาย
ถนนมันกว่า ครับ ครับ
มันผิดกฎหมายแล้วมันไปสร้างความเดือดร้อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาโลกสวยนะ
ใช่ ครับ
ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าถนนมันกว่า
ครับ แต่จริงๆถ้าถ้าเอ่อเอาง่ายๆดีกว่า ถ้าเกิดว่าเข้าสนามได้ก็ดี
ดีกว่าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกล้องด้วย
ดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างน้อย ครับ
แล้วก็อย่างสมัยก่อนที่ผมจัดเนี่ยมันละแวกตรงที่ผมบอกอะก็คือมันยังเป็นท้องไร่ท้องนา
ครับ ครับ
รถสัญจรผ่านน้อยไม่เหมือนอย่างปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยรถสัญจรเยอะแล้วมันก็ความเจริญมันไปถึงทุกหย่อมหญ้าแล้วอะมันก็กลายเป็นว่าไปรบกวนผู้คนเปล่าๆ
เอ่อเราเป็นผู้จัดเนี่ยถามจริงๆเนี่ย อ่าเวลาแข่งรถกันเนี่ยเคยโดนจับกันบ้างไหม
เอ่อ อย่างอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ครับ
คือพอเวลาเนี่ยเราเราจัดเนี่ย ปกติเนี่ย ผมจะนัดรวมที่หนึ่ง
ครับ
ไปแข่งที่หนึ่งพยายามไม่ซ้ำที่
ครับ ครับ
พยายามไม่ซ้ำที่แต่พอหลังๆเนี่ยพอความ ถนนเนี่ยที่มันเหมาะสำหรับการแข่งรถเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อย
อะฮะ
มันก็จะไปซ้ำที่อยู่อยู่ไม่กี่ที่
อือฮึ
ไม่กี่ที่คราวนี้พอมันไม่กี่ที่เนี่ย พอคนร้องเรียนเข้าเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ตำรวจเขาก็มา
ครับ
คราวนี้ ก็มาโดนจับ
อือฮึ
มาโดนจับคือผมมาแข่งเนี่ย ซ้ำๆที่เดิมเนี่ยเป็นเวลาเกือบปี และทีทีอังคารพฤหัสอาทิตย์อังคารพฤหัสอาทิตย์
ครับ
แข่งแต่เนี่ยยันมาอยู่จอดแช่อยู่ที่ตั้งแต่เที่ยงคืนยันหกโมงเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปร้องเรียนแล้วก็ มีเขารวมกันสนที่กำลังมาแล้วก็มาปิดกล่องจับ
อืม
เมื่อตอนปีสี่เจ็ด
ครับ คำว่าปิดกล่องเนี่ยมันไม่ใช่ในคุกนะครับอย่างเดียวก็คืออันนี้ปิดกล่องเนี่ยคือตำรวจได้ล้อม
ครับ
ล้อมล้อมรถจับหมดแล้ว
ใช่ครับ
พอจับเสร็จแล้วยังไงยึดรถหรือยังไง
เอ่อวันนั้นเนี่ยคือ มันมันมัน มันอย่างนี้ ตอนแรกอะคือเขาเนี่ยจะจับจ้องจะจับ ผมให้ได้ที่ท้องที่เขา
ครับ ครับ
แต่ผมเนี่ยหนีรอดจากท้องที่เขามาได้และเขาอะฝังใจ
อ๋อ
เขาก็ตามมาอีกจริงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับท้องที่อะไรเขาเลยไม่ได้ข้ามจังหวัดมาด้วยซ้ำ
ตามมา ครับ ครับ
แต่ว่าเหมือนกับคือเขาจะจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้คราวนี้เสร็จพี่เขาก็ไปส่วนที่กำลังมาแล้วก็มาจับมาจับเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะว่า
ครับ ครับ
พอเขาข้ามเขตมาเนี่ยพอเขาข้ามเขตมาเนี่ยโดยที่ว่าเขาไม่ได้ไปบอกเจ้าของเนี่ยพื้นที่ผมไม่รู้ว่ามันจะ
อือฮึ ครับ
dark ไปว่านะเรื่องนี้ที่จะเล่าเนี่ย
ได้อยู่ครับ เพราะว่ามันมันมันก็เป็นเรื่องเล่าในยุคของ
พอมันพอมัน
เก้าสิบ
อ่า
ครับ
พอมันข้ามท้องที่ข้ามเขตมาเนี่ย
ครับ
เจ้าของพื้นที่มันก็เหมือนกับข้ามหน้าข้ามตา
ถูกต้องครับ
เขาก็ไม่โอเคเขาก็ตอนแรกเขาจะปรับแล้วก็จะปล่อยกลับปรับแล้วจะปล่อยกลับคราวนี้เสร็จปรากฏว่า คนที่เขานำทัพมาเนี่ยเขาเขาเขาบอกไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ได้จะต้องจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดี
ใช่สุดท้ายเนี่ย อ่าแต่แต่ด้วยว่าวันนั้นอะรถเนี่ยโดนจับเยอะ
ครับ
คนก็โดนจับเยอะ
ครับ
คนโดนจับเป็นร้อยสามสี่ร้อยคนรถเนี่ยก็ร่วมเกือบร้อยคัน
ครับ ครับ
คราวนี้ปรากฏว่า มีการหนี
ครับ
หนีกันที่ที่โรงพักเจ้าของพื้นที่
อ่าฮะ
กระโดดหนีไปเอากุญแจสำรองสำรองขับออกหนี
ครับ
เหลือไปขึ้นศาลเนี่ยไม่กี่คนไม่กี่สิบคันครับ
อ๋อ ถามจริงว่าเล่นแต่รถแข่งแต่รถใหญ่เหรอครับ ไม่มีมอเตอร์ไซค์มีอะไรเงี้ย
ผมจัด ผมจัดมาเนี่ยก็มีทั้งมอไซค์
อืม
สมัยก่อนนะจัดเดิมพันนะ
ครับ ครับ
ก็มีทั้งมอไซค์เจอมอไซค์มอไซค์รถเล็กแดดเดดเจอเซฟิลงเซฟิโล
อ่ะครับ
บิ๊กไบค์เจอบิ๊กไบค์โอ้จัดสารพัดอะขอให้มันแข่งแล้วมันกินตังกันอะผมจัดหมด
ครับ อ๋อ ก็คือจริงๆไม่ใช่รถใหญ่อย่างเดียว รถเล็กก็
ครับ
นั่น
ครับ
แล้วสมัยก่อนเนี่ย เขาเอามอเตอร์ไซค์มาแข่งเนี่ย มันใช้ยี่ห้ออะไร หรือ
แดดนะ
เหรอ
แดดโซนิก
พวก อาร์ จี วี มีไหม
ไม่มีมีโซนิก
เค อาร์ อะไรเงี้ย
เค อาร์ เค ไม่มีมีแดด เค อาร์ มาตอนหลัง
ครับ
มีแดดที่ผมจำความได้เนี่ยนะมีโซนิกเอาโซนิกกับ
ครับ
แซด เอ็กซ์ หก เนี้ยอย่างโซนิก
อืม
โซนิกนันพระรามห้าวิ่งกับเบนซ์เลสซิ่งเนี้ย
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็หรืออย่างอย่างที่เปิดคลิปให้ดูเนี้ยอ่าวิ่งกับสองร้อย
ครับ
สอง เจ เงี้ย
ครับ
นั่นนะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปเล็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่ให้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 ดูนิดนึง เอาละครับ เดี๋ยวให้พี่บอยฝากผลงานดีกว่า ว่าฝากอะไรกับทางช่องรูแปงพาทัวร์ครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดร้านฟิล์มนะครับ
ครับ
อยู่ห้าแยกปากเกร็ดแล้วก็มีเพจเชงสามสี่เจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
เล่าเรื่องเอ่อเล่าเรื่องสมัยก่อนนะที่ว่าเราเคยจัดแข่งรถ
ครับ
แต่ละคู่แต่ละคู่เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ก็ถ้าสนใจก็ลองไปกดติดตามชมดูได้
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ครับที่หน้าจอนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เชงมากเลยนะครับ
พี่ครับ
<laughs> พี่บอย เออเอาไว้ขอเอาอันนี้
<laughs>
อันนี้ขอขอบคุณพี่บอย บอยเชงมากนะครับ
ครับ <laughs>